องุ่นดำพี่น้องราคาแพง นี่องุ่นดำดำหวานเจี๊ยบ วันนี้มาตัด ไอ้สี่คน <coughs> นี่แหละ มันเป็นองุ่นดำองุ่นพันธุ์ดำ องุ่นพันธุ์ใหม่อร่อยมากเลยไม่มีเมล็ด นี่ มาช่วยเถ้าแก่ เพื่อนเถ้าแก่ตัดอันนี้ลูกน้องเถ้าแก่ ลูกน้อง ลูกน้องเขามีคนเดียว นี่แหละ โอ้เล็กจวดแท้ นี่ครับ ทีมงานของแจ็คกี้ <laughs> ยังไม่ถึงสองโมงเลยจะเสร็จแล้ว องุ่นดำ ราคาดี นั่นแหละ ป่านี้เอากิ่งไปปลูกที่บ้านดีดีไหมเนี่ย พี่น้องเคยเห็นองุ่นดำไหมราคาแพงนะนี่ แย่ๆเลย มันจะลูกใหญ่ๆ ตัดไว้เยอะเลยเต็มแล้ว เยอะมากเลย ตัดทิ้งไว้ เวลานั้นก็เอาไปขาย พันธุ์องุ่น องุ่นไร้เม็ดพันธุ์ชีดำ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้เอาขึ้นรถ ครับ อันนี้ลูกน้องเถ้าแก่เพื่อนเถ้าแก่ <laughs> นี่แหละมาป่านี้มาสี่คน กองหมดแล้ว <laughs> อันนี้ตัดอีกอย่างหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ติดกับอาหรับ น้องเห็นไหมนู่นกำแพงอาหรับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกำแพงอาหรับเลยนะ บนภูเขากำแพงอาหรับ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านหนึ่งเป็นกำแพงอาหรับ อันนี้ก็กล่องของเขาเขาพับกล่องมาให้เรียบร้อยเลย <laughs> วันนี้ได้เอารถคาวามา ไกลมากอยู่ติดบล็อกอาหรับเลย ป่าองุ่นเขาก็ ใหญ่เยอะกว้างมาก เราอยู่อีกประเทศหนึ่งมองเห็นอีกประเทศหนึ่งเลย ไม่ใช่กำแพงเมืองจีนนะกำแพงไงอาหรับ อันนี้ก็เป็นคำ คำพริกคำอะไรเขา พี่น้อง เห็นไหมเห็นประเทศอาหรับไหมหนุน มีไอ เป็นหมู่บ้านเป็นอะไรนั่น งานของตัวเองไม่มีแล้วมาช่วยเถ้าแก่ มาช่วยเพื่อนเถ้าแก่ องุ่นดำไร้เม็ด